เราเคยสูญเสียน้องสาวคนหนึ่งไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะต้องไม่เสียใครอีกแล้ว บอกได้เลยว่าคนดูจะไม่มีทางได้พักหายใจเลยค่ะ ในภาคนี้เติบโตแบบก้าวกระโดดสุดๆ คือเวลามันก็ผ่านไปแบบ สามสี่ ปีแล้ว เขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมาถึงจุดที่เขากำลังจะต้องแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วซึ่งตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จมอยู่กับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าการสูญเสียน้องสาวมันเป็นเรื่องที่โอ้แบบที่สุดแล้ว ความยากหลักๆเลยมันคือเรื่องสภาวะจิตใจของเขาค่ะ แต่ตัวอย่างเขาก็ยังมีความเข้มแข็งของเขาที่เขาพยายามจะ move on ต่อไปกับเรื่องนี้ หลักๆก็ต้อง work กับความเป็นหยาดที่โตขึ้น แต่ว่าก็ต้องดูมีอะไรบางอย่างในใจอยู่
พอน้องกูไปแล้ว เอามาคืนแล้วกัน
ภาคนี้ก็ <laughs> มีแฟนแล้วก็จะบอกว่า <laughs> พี่มีนนะคะ หนูไม่คิดว่าประดิษฐ์จะมาในในลุคนี้ค่ะ คือผมเนี้ยบมากแล้วใส่แว่นแบบเออเขาก็เล่นเป็นผู้ชายที่มีความแบบว่าเหมือนเข้ามาเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิตหยาดที่มันขาดหายไปอะค่ะ แบบเป็นคนใจเย็นคอยช่วยเหลือ support กันทางด้านจิตใจ ภาคแรกเขาจะสู้ในแบบที่เด็กในวัยนั้นทำได้อะค่ะ แต่พอมาภาคเนี้ยเขาโตขึ้นเขาจะมี action มากขึ้น สู้ด้วยแบบร่างกายมากขึ้นด้วยจิตใจมากขึ้น แล้วภาคนี้มันมีซีนบู๊ซีนยากๆ เยอะกว่าภาคแรกมากค่ะ เรื่องบู๊เราถนัดอยู่แล้ว เพราะว่าเราชอบเราเป็นสาวนักบู๊ <laughs> แต่ ก็มีทั้งได้ขึ้นสลิงจมน้ำเขาจะต้องเซตเลือดในบล็อกอะค่ะ แล้วหนูก็จะต้องแหงนหน้าลงไปจริงๆ แล้วน้ำมันก็จะแบบเข้าจมูกอะไรเงี้ย เราก็ต้องนิ่ง แต่ว่าในตัวละครเองอะเขาก็จะต้องมีความแบบว่า panic แล้วก็กลัวด้วย ตอนแรกไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าผ่านไปได้พี่ๆทีมงานก็คอยช่วยตลอด ทุกคนช็อกมาก จู่ๆมันก็เกิดขึ้นเลยอะค่ะ ไม่มีวี่แววเลยว่าเขาจะกลับมา เหมือนทุกคนต้องแบบรับในสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นคืนนี้อะแต่ว่าทุกคนมีความฮึดสู้กว่าเดิมอะค่ะ เราเคยสูญเสียน้องสาวคนหนึ่งไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะต้องไม่เสียใครอีกแล้วอะบอกได้เลยว่าในหนึ่งคืนมาราธอนผีแบบเดี๋ยวก็ไปคนนู้น เดี๋ยวก็ไปหาคนนั้น คือคนดูจะไม่มีทางได้พักหายใจเลยค่ะ เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆ ความหลอนคือเขา up skill ขึ้นไปอีกแล้วผีชุดดำเขากลับมาในแบบที่ทุกคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่า เอ้ย กลับมาในเวอร์ชันนี้หรอ
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
part ครอบครัวเป็นเส้นหลักเลยอะค่ะสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าครอบครัวนี้เขารักกันมากๆจริงๆ แล้วยิ่งภาคสองอะทุกคนจะเห็นถึงความรักความผูกพันที่เขาพร้อมจะช่วยกันตลอดต่อให้เราต้องตายอะแต่ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวเรารอดอะเราก็จะทำอะไรเงี้ยแล้วยิ่งในช่วงท้ายๆทุกคนได้กลับมาเจอกันแล้วได้สู้ด้วยกันอะอันนั้นเป็นสิ่งที่ impact มากๆเหมือนกันสำหรับหนู ภาคนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าภาคแรกให้ทุกคนได้ดูแน่นอนค่ะ ทั้งความโหด ความมันรวมถึงความสยองความน่ากลัวเนี่ยทุกคนจะได้รับกลับไปเต็มๆแน่นอนยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สิบ ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
แย้มอยากได้ร่างเจ้ เอาร่างเจ้มาให้แย้มนะ